สวัสดีครับผมกลับมาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าครับ กับเอ็คอุบลคนก้นครัวครับผม มื้อนี้ บ่มีหยังครับ เลิกงานไวก็เลยแวะมาเบิ่ง กล้วยเขียวอินโดครับ ที่ออกหน่อใหม่ออกมา หว่าง 4-5 มื้อเมื่อกี้นี้ครับ อันนี้ก็ นี่ครับ เริ่มใหญ่แล้วครับ แต่ละต้น อันนี้ผมเพิ่งรดน้ำไปครับ ทั้งหมดชุดใหม่นี่ มี4หน่อครับ ที่แทงขึ้นมานี่ กับต้นแม่นี่ครับ เริ่ม ได้ฝนว่าหั้นนี่เริ่มใบเฉาแล้วเดี๋ยวจะได้ตัดออกแล้วครับ เขียวอินโด นี่ เป็น หน่อชุดแรกครับ ที่ออกมา ชุดแรกที่แยกลงดินไว้ ลำต้นก็เริ่มแข็งแรงแล้วครับ นี่ครับ ก็บ่มีหยังหลายครับ ถึงเขาสิเป็นหน่อเขียวแต่เราก็ ปลูกก็ดูแลไปครับ ทั้งหมด7หน่อกับ ต้นแม่อายุ5 เดือน โดยประมาณครับ 5 เดือนอันนี้ดงตานีด่าง แต่ว่าบ่ด่างครับ เขียวมาตรฐานอีกคือเก่าครับ สายเขียว คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ว่างก็เลยแวะมาทักทายพี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคน ก็ขออนุญาตก่อน คลิปนี้ก็ขอตัวก่อนครับผม สวัสดีครับ